สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้สิมาเสนอคำว่าปุ้นท้องครับภาษาอีสานมื้อนี้นะครับ ปุ้นท้องหรือสีฮากนะครับ เป็นหยังติก็คืออาการอึดอัดครับ ม่วนท้อง บ่สำบายท้อง อยากสิฮากครับ อาจจะเป็นทันทีหรือว่าเป็นว่าโดนเป็นเรื้อรังก็ได้ ลักษณะของการปุ้นท้องนี่ มันสิเป็นก่อน มันสิเป็นนำมาก่อนหลังจากนั้นคันเฮาบ่ระมัดระวังก็สิกลายเป็นอาเจียนหรือฮากออกมาครับ สาเหตุเป็นหยังคนเฮาค่อยปุ้นท้อง ก็จะมีอยู่สองสาเหตุก็คือสาเหตุเกิดจากทางเดินอาหารนี่แหละกระเพาะอาหารในท้องเฮาอีกสาเหตุหนึ่งก็เป็นสาเหตุที่บ่เกี่ยวกับทางเดินอาหาร แต่มันเฮ็ดให้เฮาปุ้นท้อง สาเหตุที่เฮ็ดให้ปุ้นท้องนี่ที่เกิดจาก ในในในท้องเฮาเนาะก็เกิดจากหยังได้เกิดจากคนเป็นโรคตับก็ได้ตับอักเสบ คนเป็นตับอ่อนอักเสบ หรือว่าเป็นถุงน้ำดีอักเสบ หรือว่าลำไส้กระเพาะอักเสบเป็นแผล อันนี้ก็เฮ็ดให้เฮา รู้สึกปุ้นท้องได้นะครับ มันจะมีคันเป็นในในในผู้สูงอายุเนี่ยที่พบดูก็คือ มักสิท้องผูกครับบ่ถ่ายหลายมื้อครับ หรือมีมีลำไส้เริ่มสิอุดตันลำไส้อุดตันก็เฮ็ดให้เฮาปุ้นท้องอยากฮากได้นะครับ นอกจากนั้นสาเหตุอื่นๆก็จะเป็นพวกพวกสารสารเคมีครับ พวกยากินผักกินอาหารที่มันมีมีพิษปนเปื้อนนะครับ หรือว่าไปกินยาที่มัน กัดกระเพาะระคายเคืองกระเพาะนะครับ เช่นพวกอัน แคลเซียมที่มีปริมาณเข้มข้นสูงๆยาแก้ปวดที่มันกัดกระเพาะระคายเคืองได้ อันนี้ก็เฮ็ดให้เฮา ปุ้นท้องได้นะครับ ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งคือสาเหตุที่อยู่นอกนอกท้องเฮานะครับบ่เกี่ยวกับทางเดินอาหารก็เช่น จากสมอง คนที่มีโรคสมองอาจจะเป็นพวกไมเกรนเส้นเลือดในสมองตีบ หรือเส้นเลือดในสมองตัน หรือมีเนื้องอกในสมองก็เฮ็ดให้ปุ้นท้องอยากฮากได้นะครับ แล้วก็ ลักษณะของ ของของคนที่มีผิดปกติอยู่กับ หูหูชั้นกลางนะครับ ก็เฮ็ดให้น้ำในหูบ่เท่ากันสิก็เฮ็ดให้เฮาอยากปุ้นท้องอยากฮากได้นะครับ หรือว่าไปขึ้นรถเมารถไม่เมาเรือมันโยกไปโยกมาเนี่ยครับเฮ็ดให้สมดุลหูสองข้างบ่ซ้ำกันเฮาก็วินเฮาก็อยากฮากได้นะครับ ส่วนสาเหตุด้านอื่นนะครับ ก็เช่นเป็น โรคไตไตวายไตเสื่อมจังซี่ก็เฮ็ดได้ แล้วก็เกี่ยวกับระดับระดับฮอร์โมนก็ สตรีที่ตั้งครรภ์แม่หญิงที่ตั้งท้องมันเฮ็ดให้มีฮอร์โมน เอช ซี จี สูงนะครับ พวกนี้ก็ ปุ้นท้องได้นะครับ ที่นี่การแก้ไขบัดนี้คันเฮารู้สึกว่าเฮามีอาการ คือบ่สำบายคือปุ้นท้องคือสิฮากหรือบางทีก็ฮากไปนำจังซี่ เฮาแก้ไขเบื้องต้นได้ง่ายๆก็คือให้กินน้ำอุ่นน้ำสะอาดนะครับหรือว่าเป็นน้ำข้าวต้มต้มสุก หรือน้ำขิงจังซี่ก็ได้ หรือพวกยาลดกรดลดกระเพาะลดการระคายเคืองในทางเดินอาหาร ก็ช่วยเฮ็ดให้อาการดีขึ้นลดลงได้นะครับ แล้วก็เฮาก็งดอาหารรสจัดซะนะครับ พวกเผ็ดๆนะครับพวกอาหารหมักดองนะครับ แล้วก็คันมันยังบ่ไข้สิเฮาอาจสิ ไปร้านขายยานะครับมันจะมียาแก้อาเจียนนะครับพวกเมโทโคลปราไมด์หรือว่าดอมโพลิโดนเฮาซื้อน้ำร้านขายยามากินได้นะครับ ส่วนสตรีมีครรภ์บางที่เขามีลูกในท้องบางที่เขาก็ปุ้นท้องได้ครับ เพราะว่ามันเกิดจากระดับฮอร์โมนนะครับแต่ว่าแม่หญิงเนี่ยครับที่ปุ้นท้องมักจะไปปุ้นยามมื้อเช้านะครับเขาเรียกว่า morning sickness ตื่นมาก็อ้วกอ้วกอ้วกนะครับนะครับเพราะว่าเกี่ยวกับระบบเผาผลาญนะครับส่วนมากคันไปโรงพยาบาลหมอเขาก็จะให้วิตามินบีร่วมมากินนะครับ ช่วยลดอาการได้นะครับ บัดนี้คันเฮาเป็นปุ้นท้องเราเฮาดูแลตัวเองเรามันยังบ่ดีบ่ไข้ขึ้นนะครับก็ควรจะไป หาหมอที่โรงพยาบาลนะครับให้เพิ่นเช็คหาสาเหตุว่ามันเกิดนำหยัง ครับมื้อนี้ก็ คำว่าปุ้นท้องนะครับก็เป็นคำที่คนไข้มาบอกหมอดูนะครับอยู่อยู่โรงพยาบาลครับ ฟังเพลงแมลงภู่ตอมดอกไม้ครับ